เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับในวันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ เป็นในส่วนของกิจกรรมแฟชั่นเที่ยวทิพย์นะครับทุกคนหรือกิจกรรมกล่องสุ่มโทเค็นนั่นเองนะครับทุกคนมีชุดใหม่เป็นชุดราชานะครับทุกคนราชาเสือดาวนะครับทุกคนและก็เป็นชุดเก่านะครับชุดผู้หญิงและชุดผู้ชายเป็นชุดลงอ่างนั่นเองนะครับทุกคนเป็นกล่องสุ่มโทเค็นนะครับทุกคนกิจกรรมเป็นยังไงสุ่มกี่เพชรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไปสุ่มให้น้องๆหนูๆดูนะครับทุกคนในส่วนของตรงนี้แหละครับนี่นะครับเป็นชุดที่มาใหม่นะครับทุกคนเป็นชุดราชาเสือดาวนะครับทุกคนเข้าไปเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนกล่องละ 25 เพชรเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวขอไปดูก่อนว่ามันต้องใช้กี่โทเค็นอะไรบ้างนะครับสำหรับชุดใหม่นะครับชุดราชานะครับใช้ 100 โทเค็นนะครับชุดลงอ่างผู้หญิงและผู้ชายก็เช่นเดียวกันนะครับใช้ 100 โทเค็นนะครับและยังมีกล่องศพ 20 โทเค็นกระเป๋าอีก 20 โทเค็นนะครับ skin สัตว์เลี้ยงนะครับเป็นเจ้าหมานะครับ10 โทเค็นนะครับและของอื่นๆอีกมากมายนะครับจิปาถะนะครับไม่ว่าจะเป็นล่มสเก็ตบอร์ดนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคนมาดูกันได้นะครับมาแลกกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับกล่องละ 25 เพชรสำหรับสูตรในวันนี้นะครับทุกคนผมแนะนำว่าต้องสุ่มนะครับครั้งละ 20 กล่องนะครับทุกคนสำหรับสูตรนะครับสุ่มครั้งละ 20 กล่องเพราะอะไรต้องสุ่มครั้งละ 20 กล่องเพราะว่ามันประหยัดเพชรนะครับทุกคนถ้าเราสุ่มนี่นะครับถ้าเราสุ่มสมมติเราสุ่ม 40 กล่องใช่ไหม สุ่ม 40 กล่อง 1,000 เพชรเราลดได้แค่ 150 เพชรนะครับทุกคนถ้าเราสุ่ม20 กล่อง 20 กล่องเฮ้ยกดใหม่เดี๋ยวกดซื้อมาให้ดูใหม่ นี่เราสุ่ม 20 กล่อง เราใช้บัตรลดราคา นี่ เราลด 100 เพชรนะครับทุกคนถ้าเราสุ่ม 20 กล่อง 2 ครั้งนะเท่ากับ 40 กล่องเท่ากับว่าเราลดไปเพชรอยู่ที่ 200 เพชรนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นสุ่มทีละ 20 กล่องนะครับคุ้มที่สุดนะครับทุกคนก่อนจะไปดูผมสุ่มนะครับทุกคนกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนไปที่ 20 กล่องแรกนะครับไปครับทุกคน 400 เพชรนะครับทุกคนออกไม่ออกออกมาเลยหรือเปล่านะครับหรือโทเค็นโอ้โหโทเค็นแม่งออก 2 อันมา 2 อันนะครับทุกคนไปอีกโอ้โหกล่องศพมีแล้วกล่องศพเอ้ยยังไม่มีนี่หว่า <laughs> ไปกันต่อโอ้โห เฮ้ยได้10โทเค็นมาอยู่นะไปอีกโอ้โหเกลือจัดเกลือจัดไม่ออกเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่ออีก20 กล่องนะครับทุกคน20 กล่อง20 กล่องใช้บัตรลดราคานี่นะครับทุกคนไปกันต่อนะครับทุกคน20 กล่องมา โอ้โหสัตว์เลี้ยง skin สัตว์เลี้ยงมาเพื่อ เฮ้ย ชุดลงอ่างมาเลยเหรอเฮ้ยได้ชุดลงอ่างครับทุกคนแล้วก็เป็นในส่วนของแว่นตานะครับแว่นตาเจ้าชุดใหม่นะทุกคน เฮ้ยกระเป๋า ครั้งสุดท้ายไปโอ้โห เราสุ่มไปที่40กล่องเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราได้มากี่โทเค็นนะครับท่านผู้ชมนะครับน้องๆหนูๆได้มาที่50โทเค็นนะครับทุกคนโอ้โหผมคิดว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับทุกคนแต่ตอนนี้เพชรผมเหลืออยู่200เพชรนะครับทุกคนเดี๋ยวเก็บไว้สุ่มตอนหน้าละกันนะครับทุกคนสุ่มนอกรอบนะครับนี่นะครับผมได้มาเป็นเจ้าแว่นตาตัวนี้นะครับทุกคน แล้วก็เป็นชุดลงอ่างนะครับทุกคนชุดผู้ชายชุดนี้นะครับทุกคนก็โคตรเท่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปใส่ในส่วนของชุดแล้วก็แว่นตาให้ท่านผู้ชมดูนะครับน้องๆหนูๆดูกันดีกว่านะครับนี่แว่นตาเฮ้ยเฟียวเฟียวเท่นี่เสื้อ <coughs> กางเกง โอ้ยเลยแป๊บหนึ่ง <laughs> ชุดนอนโอ้โหมันไม่ได้ป่ะกางเกงอ่ะกางเกงไหนเดียกางเกงเนี้ย เฮ้ยเทอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับชุดที่ผมสุ่มได้นะครับไปสุ่มกันดูนะครับผมแนะนำว่าสุ่มครั้งละ20กล่องนะครับทุกคนคุ้มที่สุดนะครับใช้บัตรลดราคานะครับลดครั้งละ100เพชรนะครับทุกคนเท่ากับว่าเราสุ่มได้ครั้งละ400เพชรนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ